สวัสดีครับ คลิปนี้เป็นคลิปต่อเนื่องที่เราได้ลงมาจากเขาภูเขาหิมะมังกรหยกนะครับ แล้วก็ตั้งใจที่จะมาดูการแสดงโชว์นะฮะ Impression Li Jiang Show นะครับ ตอนนี้เราแวะมาถ่ายรูป เซลฟี่หรือถ่ายกับรูปการ์ตูนตัวน่ารักน่ารักตัวนี้นะครับ มีการสลับกันถ่ายอย่างเพลิดเพลินเลยนะครับ ก่อนที่เราจะ ไปดูการแสดงโชว์กันนะครับ ก็เลยแวะเวียนกันมาถ่าย แต่ละคนใส่ท่าต่างๆที่เราชอบลงไปนะครับ อย่างสนุกสนานเลยนะครับ ดูสิฮะ ใส่ท่าทางกันอย่างเต็มที่เลยนะครับ ไม่เกรงใจใครเลยนะ <laughs> ดูสิฮะ แต่ละคนนี่ สุดยอดจริงๆเลยนะครับ หลังจากนั้นพวกเราก็ เดินไปทางเข้าตรงประตูที่โชว์นะครับ เป็นทางเข้าที่เป็น คิวยาวๆหน่อยนะครับก็เพื่อจะเข้าไปข้างใน บริเวณ ที่เขามี การแสดงนะครับ ก็จะเป็นเวทีที่ขนาดใหญ่อลังการมากเลยนะครับ มีที่ให้ นั่งชมบนอัฒจันทร์กันนะครับ การแสดงโชว์อย่างอลังการ Impression Li Jiang Show นะครับ คือเป้าหมายของพวกเรา ที่ไปชมการแสดงโชว์ อย่างสุดอลังการ ซึ่งเป็น สิ่งหนึ่งที่ไม่ควรพลาดนะครับ เมื่อมาถึงเมืองลี่เจียง นอกจากการชม เมืองเก่าและได้เที่ยวภูเขาหิมะแล้วนะครับ ก็คือการชมการแสดงโชว์อย่างอลังการนี่แหละนะครับ ถือเป็นโชว์แบบการแสดงกลางแจ้งแบบ Open Air นะฮะสถานที่ที่ใหญ่อลังการมากๆเลยนะครับ เป็นอีกหนึ่ง ของในจีนนะครับ ที่ใช้ผู้แสดงประมาณ 600 กว่าคนนะครับ บอกได้เลยว่ายิ่งใหญ่มากเลยนะครับ กับฉาก ผาหินสีแดงนะครับ มีฉากหลังเป็นภูเขาหิมะมังกรหยกนะครับ โดยการแสดงจะร้องรำทำเพลงนะครับ เต้นรำแล้วก็แสดงเกี่ยวกับวัฒนธรรม ตามคัมภีร์ของ ตรงป่านะฮะของคนพื้นเมืองของลี่เจียง ที่นี่เช่นการแสดง ลักษณะเด่น ผสมผสานระหว่างดนตรีการเต้นรำการขี่ม้าและการแสดงวัฒนธรรมการดื่มสุราและการตีกลอง เป็นการแสดงโชว์สะท้อนถึงวัฒนธรรมและประเพณีโบราณของชนพื้นเมืองในลี่เจียงนี้นะครับ โดยสถานที่แห่งนี้ ตั้งอยู่ที่ ความสูงมากกว่า 3,100 เมตรจากระดับน้ำทะเลนะครับ
之后就等正。
นะนี่อยู่นี่ ขี่ม้าขี่ม้า ขี่ม้านู่นม้าน่ะ ตอนนี้เป็นการแสดงการขี่ม้านะครับ การแสดงตอนต่อไปคือการแสดงประเพณีการ ดื่มเหล้าดื่มสุรากันนะครับ ของชนพื้นเมือง แม่ นี่พ่อเนี่ย วางไว้
喝酒，有钱了喝酒，没钱。
เป็นการแสดงประเพณีการดื่มสุรา การ ท้าประชัน ดวลกันดื่มสุราว่าใครสามารถดื่มสุราได้มากที่สุดนะครับ ลักษณะเขาจะดวลกันว่าใคร ดื่มเก่งกว่ากันนะ
这演出要整累的不行了，上不动了。
我喝酒。
ตอนนี้ได้มาถึงช่วงท้ายการแสดงแล้วนะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าคลิปใหม่นะครับ พาเที่ยว Blue Moon Valley ทะเลสาบสีฟ้านะครับ สวัสดีครับ